เจ้าคือใคร เจ้าหนุมานใช่ไหม
ไอ้เนี่ยผมตัดเนี่ย
นี่คืออะไรนะ
ผมจับมันมีหลายตัว
คือนี่คือตัวอะไรนะหนุมานอีกแล้วเหรอ
ตัวเหี้ย
เอาดิรอดเฮ้ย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 มันเฟี้ยงกงจักรเว้ย อุ้ย จิบหายแล้ว มันจะตีเฮ้ย เฮ้ยเข้าไป
ไม่ตีหรอก
กลัวมันจะตีอ่ะ
ไม่ตีพี่เฟิร์สเล่ามาอื่นนี่
อันนี้มานี่หนุมาน อุ้ยมันตีแล้วมันจะตีเข้าไปดิ
ไม่ตีไม่ตีมันไม่ตี
มาถ่ายคลิปวิดีโอ มาถ่าย แล้วมันจะตีพี่พวกเนี่ยพี่กลัวเข้าไปแล้วตีอ่ะ
ไม่รู้ โอ้
เชื่อยัง โอ้มันเห็น เข้าไปนะสุเข้าไปเข้าไปอีกเข้าอีก โตลงได้แล้ว
โอ้ย
เห็นไหม ไม่ตาลางเหรอวะ
มันมีตาหลังมีหมดเลย โอ้ย
ลงได้แล้ว
โอ้ย พี่เฟิร์สตีหน้าพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สตีหน้า
แม่มันไม่ยอมลงสักทีวะ
ยึดกระโดดยึดอย่างไหนพี่เฟิร์สทางเดียว
ไม่ได้ว่ะเดี๋ยวแม่ไม่เข้าไป
ต้องลุมยึดอะ
ไม่อยู่
ต้องลุม
ผีออกมาช่วยเลย ผี
พอยึดใครคนหนึ่งอะไรเยอะๆยึดใช่ไหมแล้วก็กดหูมันอะ
กูหมาแตกเลยอ่ะ ผีออกมาเลยผี เรียกผีมาดิ
พี่พีท
พี่ผีอะ
ไม่ออก
โอ้ยออกมาดิเที่ยวแม่งไม่มีใครช่วยแล้ว
ไม่ออก
ไปถ่ายมันไหมถ่ายมันไหม
โชว์ลงโชว์
โชว์
ลง
ช่วยมาโชว์ช่วยมาไอ้โชว์ ฟันนี่ถ้าฟันนี่เข้ากัน
เข้า
นี่ฮะ โชว์ เฮ้ยมันเตะด้วยบอกว่า
พี่เฟิร์สยึดอะยึดแล้วกดหูไปเลยอะ
ยังไม่กล้าว่ะ
ไม่ให้ใครอะไรเงี้ยเยอะยึดอะแล้วก็กดหู
พี่กล้าจะต่อยอ่ะ ต่อยเตะได้ไหมเนี่ย เตะได้ปะ
จะลงแล้ว กดหูเลยพี่เฟิร์สจังหวะเนี้ย
เข้าไปดิถ่ายพี่ไม่กล้า มันไม่ยอมลงไงเห็นไหม เฮ้ยโชว์ลงได้แล้วโชว์ ผมขอได้แล้วโชว์ โชว์ เขามาเสือเลยอ่ะ เขามาเสือเลยไอ้พีทกูบอกให้มึงมาช่วย เร็วๆดิ
แค่ร้องแล้วกดหูอะกดหูอะ
เออ
น่าโคตรน่ากลัวเลย
มันลืมตาด้วยอ่ะ
มาเลือกไงของมันมาแล้วของมาแรง
อุ้ยมันจะล่อไปล่อโบโบ้เว้ยโอ้ไปดูล่อโบโบ้ ล่อหมาเว้ย ล่อหมา ดูหมามันดูหมา งง ไอ้โบโบ้ ให้มันรอดดูก่อนมันจะพุ่งชนกงอย่าเพิ่งดูมันนะ ดูมันก่อนอย่าเพิ่งเพี้ยงเดี๋ยวจะโดนหน้า ชี้ขึ้นแม่งโคตรน่ากลัวเลย เอาไอ้สัตว์ เบื่อเรียกแล้วก็ออกเข้าห้อง ลงได้แล้วโชว์
เฟิร์สเอาหมอนกันมันปะล่ะ
การไงอะเดี๋ยวมันก็ทุ้งอะ
ก็เนี่ยกันไม่พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สก็ล็อกหูอ่ะ
เฟซไม่กล้าพูดตรง ถ้าพี่กล้าต่อยกล้า
โชว์ลงโชว์
พี่กลัวแม่ง พี่ว่าพี่ต้องเตะแล้วเนี่ยสงสัยอะ เฮ้ยมาถ่ายคลิปวิดีโอพี่จะบูแล้ว ต้องไปเดชศึกแล้วคนเนี้ย เหมือนกันไงวะ
กันตีอ่ะ
ถ้าตีหัวมันจะหลับอ่ะ
ไม่มันต้องไอ้นี่พี่เฟิร์ส
ลงพอ
มันต้องกดหูกดหูพี่เฟิร์สทางเดียวกดหู
ลง
โอ้ย พี่พีชช่วยกดหูดิ ให้กดหูเองกดหูอะ เดี๋ยวมันก็ลงโอ้ยกัด โคตรเถื่อนเลย
วิ่งนี่มันกันเฟ้อดิ ทำไมขึ้นของมันแรงกว่า
เขาจะสิงนะพี่เฟิร์ส
น่ากลัวอย่างนี้เลยเหรอวะ
มีงวงเป็นช้างอะ
อารมณ์ยากมากเลยนะ โห
ชอลงชอ
โห
ชอลง โอ้ย
ไม่ลงเลย โอเคป่ะ
พี่เฟิร์สเพิ่งไปเตะมันนี่มันลงแล้ว
เจ็บ ไม่เคยเตะห่าเลยเจ็บนี้ เจ็บชิบหายเลย มันขาดชิบหายเลยบ้าง
ไปขัด
มาดิตะลิงน้อย
พอแล้วพี่เฟิร์สไม่ลงเดี๋ยวคนที่จะเอาลงยากขนาดคนตัวเป็นควายเอาไม่ลงเลย
อุ้ยแม่พี่เตะไปไม่สึกอาหารเลยอะแบบไม่เข้าเลยรู้ว่าเตะไม่เข้าอะ โช มายัง โช โชลงแล้วมั้งเนี่ย
แล้วหยุดหายใจแล้วกดหูดิ
กดหัวไงวะเอาหัวกด
กดหูเลยตอนนี้มันหยุดหายใจอะกดหูให้มิดเลยอะ
เอาเว้ย ลงโคตรยากเลยอะลงแล้วโอ้หมดแล้วมันหมดแล้วของมันหมดแล้วมันเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าน้อย เฮ้ยตัวเหี้ยอีกเลย
แม่งเฮ้ยจะต่อยว่ะเมื่อกี้เกือบแล้ว แม่งเมื่อกี้เกือบหูขาด
ไม่พี่เฟิร์สอย่าไปแย่มดิพอมันใกล้ลงแล้วมันอยู่เฉยๆ
เมื่อกี้ถ้าเหยียบหลังมันผิดเปล่าวะ
ผิด
ชิบหายแล้ว
ไม่มันไม่เป็นไรหรอกแต่มันจะเหยียบมากของมันที่ของมันจะเสื่อม
พี่จ๋าให้มันลงมันไม่ยอมลง
มันจะลงแล้ว กดหัวทีเดียวหยุดเลย
ก็ถูกทำไงพี่ทำไม่เป็น
ทำเงี้ย
เอาดิไปดิพี่ไม่กล้าเอาดิกันกล้าหรือเปล่าล่ะ
แค่ใครยกขึ้นกลัวมันตกแบบมึงมันไม่ใช่แรงคนธรรมดา
เออ
มันเป็นแรงคนอื่น
เนี่ยของหมดแล้วอ่ะ มันเหนื่อยไม่ใช่หรอกของมันอยู่แล้วมันตัวพลังมันหมดแล้ว
ถอดกางเกง ถอดกางเกงออกคุมหัวจบลง
ต้องใช้ไม้ตีไม่ได้ด้วย
ไม้ตีต้องตีโยนทับไปเลย
แค่ไม้กวาดมันจะลุกขึ้นมาได้ไหมล่ะ
เอางี้มาคนละทีพี่เฟิร์สเอาหมอน รถทับสองคนเลยให้มันหยุด
เออเนี่ยพีทมาช่วยหน่อยดู พีท แหมยืนแม่งเร็วๆดิช่วยหน่อย กูจะไม่ไหวแล้ว พีทเร็วดิไอพีท เร็วดิ มาช่วยหน่อยกูจะไม่ไหวแล้วเอาถ่ายแล้ว
อ่ะ
มันจะขึ้นหรอ เฮ้ย อะไรวะแม่งตาแดงเลยนะขึ้นแล้วอะ พีทจะขึ้นหรอ เฮ้ยไม่ต้องออกหรอกงั้นเว้ยแม่งจะขึ้นแล้วอะ โถ เอาเฟี้ยง เป็นไรเปล่าวะ
ขึ้นอีก
โถเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเฟิร์สกดหูเลยจังหวะเนี้ยกดหูเลยกดให้มิดอะ ให้มันตีก็ยอม กดไปเลย กดให้มิดนะให้มันลืมตาขึ้นมาตามมันเลือกไง
โถ โถ โถ
โชว์ลืมตาโชว์
โถลืมตา ดูนะใช้โชว์เนี่ย
เฮ้ย
ใช่
ใช่ใช่
เฮ้ยใจเย็นไว้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ
เฮ้ยถ่ายเข้ามาถ่ายเอามาถ่ายได้
้ย อันเหลือกเลย
เฮ้ยโชว์โชว์ลืมตาโชว์ ลืมตาโชว์ใจเย็น
มาแล้ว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 
ลืมตาลืมตา ลืมตา
เฮ้ย
แป๊บนึง ลืมตา โชว์
มันมาแล้วของลงแล้ว มาแล้วพี่เฟิร์ส เฮ้ย มานะเดี๋ยวนะ
หยุดเลย